อาจารย์ซื้อต่อเขาค่ะ ซื้อที่เมืองไทย แต่อาจารย์ต้องทำตารางโอนสิทธิ์ก็คือค่าภาษีอากรขาเข้า อาจารย์ต้องคืนให้กับบริษัทนั้น โอเคไหม เพราะฉะนั้นในใบขนหรือขั้นตอนต่างๆอาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์จะโอนสิทธิ์ให้ใครตั้งแต่แรก ต่อมาค่ะ อาจารย์ส่งออก ผลิตเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ส่งออก และอาจารย์ต้องทำเรื่องขอคืนค่ะ ผลิตภายในหนึ่งปีและต้องทำเรื่องขอคืนภายในหกเดือน และถ้าภายในหกเดือน อาจารย์ผลิตไม่เสร็จล่ะ สูตรอาจารย์ผ้ายังเหลือล่ะทำไงคะลูก กรมก็บอกว่าเธอเอาผ้าที่เหลือทั้งหมดมาจ่ายภาษี โอเคไหม อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญของมาตรา ยี่สิบเก้า มาตรา ยี่สิบเก้า ถ้าถามว่าคนใช้เยอะไหม ตอนนี้ วัตถุดิบส่วนใหญ่เรานำเข้าเราเสียภาษีไหมลูก ใช่ไม่ใช่ เพราะเราซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านเรา แล้วเขาทำ เอฟ ที เอ กันเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมาตรา ยี่สิบเก้า ถามว่ายังมีไหม มีค่ะ เมื่อก่อนหลายๆบริษัทอย่างจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอย่างเงี้ย ขอคืนมาตรา ยี่สิบเก้า ที สิบสี่ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ร้อยกว่าล้าน แต่มันจะ drop ลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีใช้วัตถุดิบจากประเทศที่ได้ เอฟ ที เอ อาจารย์เสียรายได้เลยนะ ถ้าอาจารย์เป็นคนรับยื่นเอกสารมาตรา ยี่สิบเก้า เพราะ จากยอดเงินกี่ล้านกี่ร้อยล้าน อาจารย์ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดคืนภาษีทำให้เขาทั้งหมดทั้งกระบวนการ ถ้าเขาร้อยล้านอาจารย์ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุ้มไหมคะ แต่ว่ามันเสี่ยงอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าอาจารย์ดันหลุดไม่ขอตามระบบไฟโฟ แล้วบังเอิญไอ้ใบขนขาออกเมื่อกี้เลขที่ ศูนย์ศูนย์เก้า นั่นน่ะ มันสองล้านน่ะ ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มโดนฟ้องร้องอีก ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเอกสารพวกนี้ต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบแล้วก็รัดกุม เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันตัวเองทำไงดีคะ วิธีป้องกันตัวเองทำไงดีลูก ถ้าอาจารย์เป็นคนตรวจเอกสารหรือทนทำเอกสาร ง่ายนิดเดียว อาจารย์ก็เอาชุดงานจ็อบงานนั้นๆน่ะไปให้ผู้มีอำนาจของบริษัทนั้นเซ็นเซ่ใช่ป่ะ รบกวนช่วยพูฟก่อนค่ะ ช่วยดูก่อนค่ะว่าขาดตกบกพร่องตรงไหน แล้วถ้าเขาเซ็นแล้วแล้ว ศูนย์ศูนย์เก้า มันลืมจริงๆทำไงอ่ะ บริษัทรับผิดชอบสิไม่ใช่เรา ใช่ป่ะ เพราะเราไม่ใช่ผู้ ลงนามในการขอคืน มีทางออกแล้วใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นมันก็เป็นทริคอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่หัวหมอ แต่เราต้องละเอียด แต่จริงๆแล้วควรจะตรวจให้มันเรียบร้อย มีกรณีหนึ่งที่อาจารย์เคยเจอ ใบขน เราใช้มาตรายี่สิบเก้าแล้วมันมีค่าปรับการทำใบขนผิดค่าปรับชุดละ หนึ่งพัน บาทแล้วถ้าบังเอิญชุดนั้นได้คืนเงินเก้าร้อยหนูจะขอคืนไหมลูกเทียบกับค่าปรับ หนึ่งพัน ข้ามมันไปเถอะหลับตามันไปข้างหนึ่งถ้าเราเจอค่าปรับมากกว่าเงินที่ขอคืนหนูต้องเลือกไม่ขอคืนใบขนชุดนั้นแต่ถ้ามัน สองหมื่น กับปรับ หนึ่งพัน เอาวะ หมื่นเก้าพัน ก็ยังดีใช่ไม่ใช่แต่หนูจะโดนไล่เบี้ยว่าไอ้ หนึ่งพัน เนี้ยใครผิด โอเคไหมอ่าต่อมาค่ะการนำเข้าวัตถุดิบก็จะมีพวกใบแนบมีเอกสารอะไรบ้างเราลองมาดู ต้องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ e-custom ที่ระบบกรมศุลกากรใช้เสร็จแล้วก็จะมียื่นชุดเอกสารนู่นนี่นั่นตามด่านห้าที่ที่เขากำหนดแต่ส่วนใหญ่มันจะผ่านระบบ อี ดี ไอ ได้ฝึกทำใบขนกันยังได้ฝึกทำใบขนไหมคะ มันจะผ่านการใช้ระบบเข้าไปในระบบ อี ดี ไอ ใบขนมันจะมีกรอกทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าจุด ต่อมาค่ะเราก็จะรับใบแนบใบขนหลังตรวจก่อนหลังจากนั้นเราก็เอาเอกสารพวกนี้ค่ะอาจารย์ยกตัวอย่างแบบนี้ลูกเวลาที่สมมุติอาจารย์จะส่งออกอาจารย์ยื่นสูตรมาตรายี่สิบเก้าแล้วนะใบขนอาจารย์จะต้องระบุด้านบนทางขวาว่าใช้สิทธิประโยชน์ ตรงกลางข้างล่างมันจะมีคำว่าสิทธิประโยชน์อะไรอาจารย์จะต้องใส่สูตรการผลิตว่ามาตรายี่สิบเก้าสูตรเลขที่อะไร หลังจากนั้นอาจารย์ส่งเข้าระบบกรมศุลกากรมันก็จะอนุมัติเป็นกี่ลายอาจารย์ได้เลขใบขนมาเรียบร้อยอาจารย์ก็ปริ้นหนึ่งใบพร้อมใบกำกับให้คนขับรถถือไปที่ท่าหรือที่ที่มีการส่งออกหลังจากนั้นอาจารย์ต้องรอ status ให้มันเป็น status ศูนย์สี่ก่อน อาจารย์ก็เอา status ศูนย์สี่นะหนึ่งใบพร้อมกับเอกสารอื่นๆที่มีเพื่อทำเรื่องขอคืน เนี่ยค่ะก็จะมีเอกสารพวกนี้ที่เกี่ยวข้อง ตัวอันที่สิบรายละเอียดหรือแคตตาล็อกของสินค้ามีหรือไม่มีก็ได้เขาไม่ได้บังคับอันนี้เช่นเดียวกันค่ะลูก อันที่แปดมีหรือไม่มีก็ได้แต่ส่วนใหญ่หลายๆที่เขาจะขอหนังสือรับรองแหล่งกำเนิดเพื่อบอกว่าเขานำเข้าหรือเขาใช้วัตถุดิบจากที่ไหนเพราะบางทีมันมีการสวมสิทธิ์กันอีกอันนึงใบอนุญาตถ้ามีถ้าเป็นของต้องกำกับก็คือต้องขออนุมัติก่อนก่อนจะส่งออกเหมือนที่เมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างสินค้าใช้ได้สองทางตรงนี้ค่ะลูกใบตราส่งหรือเขียนเพิ่มค่ะ Airway Bill Bill of Lading เราส่งออกทางไหนคะทางเรือ Airway Bill เราส่งออกทางอากาศแล้วมันก็จะมี Truck Receipt มี Rail Receipt แล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหนหรืออีกอันหนึ่งที่อาจารย์เคยเจอเขาใช้คำว่า Multimodal เป็น Multimodal Bill of Lading อะไรนี่แหละเขาจะใช้ประมาณนั้นเพราะว่ามันครอบคลุมการขนส่งทางเรือไปต่อรถรถไปต่อรถไฟไปต่อเครื่องบินพวกนี้ใช้เอกสารใบเดียวก็ได้ แต่บ้านเรายังไม่ค่อยเห็นใช้ต่อไปนักศึกษาจะเจอ Truck Receipt เยอะขึ้นค่ะเพราะอะไรคะลูก การขนส่งข้ามแดนเราเยอะขึ้น ประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นคู่ค้าที่ดี เพราะเขามองว่าเราคือจุดศูนย์รวม เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ซี แอล เอ็ม วี ที เคยได้ยินป่ะ ซี แอล เอ็ม วี ที ตอนนั้นนายกรัฐมนตรีท่านเนี้ย ไปพูดที่โรงแรมดุสิตอาจารย์ไปฟัง คำว่า T คือเขามองว่าไทยต้องเป็นฮับให้ประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่าเราได้เปรียบที่เราอยู่ตรงกลาง ตรงกลางของลาว ตรงกลางของพม่า ตรงละเอ่อตรงกลางของประเทศเวียดนาม หรือแคนโบเดียพวกนี้ค่ะ แต่ถามว่าเราด้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านจริงหรือเปล่า ต้องยอมรับว่าเราด้อยกว่าจริงๆ อ๋อ ตอนนี้เขาจะมีในเรื่องของข้อกำหนดบางอย่างมันมีข้อจำกัดค่ะ เช่นรถบรรทุก หนูจะเห็นว่ารถบรรทุกบ้านเราวิ่งไปบ้านเขาไม่ได้ แต่ทำไมบ้านเขาวิ่งมาบ้านเราได้ ข้อกำหนดบ้านเราที่ต่างจากเขาคือรถบรรทุกบ้านเราส่วนใหญ่ติดไฟแนนซ์ เราไม่ได้ปลอดภาระ ถ้ารถเราปลอดภาระเมื่อไหร่ไม่ได้ผ่อนสิ หนูวิ่งไปเลย ข้ามไปฝั่งลาว ข้ามไปฝั่งพม่าได้เลย แต่กฎระเบียบบ้านเขา รถเขาไม่ได้ผ่อนเขาซื้อเงินสด เราจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมรถจีนเข้ามาถึงเนี่ย แถวบ้านเราใกล้ๆเนี่ย เราจะเห็นป้ายถนนเขียนว่า เอ เอช ก็คือ Asian Highway ทำไมประเทศเพื่อนบ้านมาขนของจากเราเอาไปขายว่ะ เขาขนผลไม้มาขายบ้านเรา แถมเขาขนของจากไทยไปขายที่จีน ในขณะที่เราทำไม่ได้ เราไม่สามารถเอารถบ้านเราไปได้ เพราะเขามองว่าถ้าเราเอารถที่ติดภาระผ่อน มันโดนขโมย เป็นรถโดนขโมย อันนั้นคือสิ่งที่นี่ แล้วก็การผ่อนปลนภาษีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านกับเรา บางทีมันมีเรื่องการเมือง มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรตามตะเข็บชายแดนที่เป็นการลักลอบผิดกฎหมาย จริงๆการค้าชาวบ้านกับชาวบ้านรายได้ดีกว่าพวกเราอีกนะ แต่การนำเข้าส่งออกจริงๆที่เป็น cross border การค้าชายแดน มันไม่ได้ถูกจับตัวเลขขนาดนั้น เขาก็เลยพยายามจะทำให้มันถูกวิธี แต่เสร็จแล้วมันมีข้อกำหนดพวกนี้ค่ะ อย่างบางทีอาจารย์อยากข้ามไปฝั่งพม่า อาจารย์อยากข้ามไปฝั่ง อรัญญประเทศไปที่บ่อนคาสิโน แค่แค่เราไปอ่ะเขามองว่าไงรู้ไหมเนี่ยไปเล่นการพนัน แต่จริงๆเปล่า เราอยากแค่ไปดูตลาดโรงเกลือ เราอยากข้ามฝั่งไปที่ตลาดปอยเปตแค่นั้นเอง เราอยากเห็นว่าเขาทำไง อย่างพม่า อาจารย์ไปแม่สอดอยากไปดู เข้าไม่ได้ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้จองรถตู้ที่เขามีวิ่งไปทุกวันที่แม่สอด ที่ฝั่งทาง ทางฝั่ง พม่าค่ะ เข้าไม่ได้ เขาจองไว้แล้ว แล้วรถตู้บ้านเราอ่ะ ถ้าไม่ปลอดภาระเขาก็วิ่งไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน แต่พม่ามาฝั่งแม่สอดเราโครมโครมโครม พม่าลาวใช้เงินสด ซื้อของ ในขณะที่บ้านเราใช้บัตรเครดิต ต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเราเจ็บตัว เพราะอะไรคะ เราเอาเงินอนาคตมาใช้ อ่า ต่อมาการยื่นสูตร ยื่นสูตรจะใช้ระบบ e-formula e-formula ให้นักศึกษานึกถึงไอ้นี่ค่ะลูก เวลาหนูจะไปยื่นสูตรบอกสินค้าอย่างหนึ่งที่หนูจะผลิต มันจะมีเสียบใส่ แผ่นดิสก์หรือใส่ตัว ตัว แฟลชไดรฟ์เอาไปเสียบให้เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรดูแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะอนุมัติมาให้ในสูตรของตัว e-formula พวกนี้ค่ะมันจะระบุเลขมาให้เขาจะรันบางทีบางทีถ้ากรณีอาจารย์ยื่นสูตรเร่งด่วนยังไม่เข้าระบบอาจารย์ส่งออกเลยได้ไหมได้ค่ะถ้า กรมศุลกากรหน่วยของมาตรายี่สิบเก้าแค่ระบุเลขรับเรื่อง เคยเห็นจดหมายที่หน่วยงานราชการจะมีระบุเลขรับไหมคะเหมือนเลขไปรษณีย์อะค่ะอาจารย์จะระบุเลขรับอันนั้นไปก่อนยื่นวันนี้วันนี้ส่งก็ทำได้ถ้าเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรอนุมัติ ที่ตรงนี้ค่ะสูตรการผลิตมีอายุสามปีและต่ออายุได้คราวละสามปีสูตรการผลิตบางที่เป็นร้อยสูตรเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะสูตรการผลิตพวกนี้ใส่ Excel หรือเป็นใบป่าหน้ายื่นสูตรวันที่เท่านี้หมดอายุเมื่อไหร่มันจะมีบอกในสูตรเสร็จแล้วมันจะเป็นตัวเตือนเราว่าสูตรมันจะหมดอายุหนูจะได้รีบทำไมคะต่ออายุเพราะมันเคยมีคนตกม้าตายลืมยื่นต่ออายุการขอคืนเงินอากรค่ะ เขาบอกว่าการขอคืนเงินอากร ชำระค่าภาษีได้เกินกว่าจำนวนที่ต้องชำระจริงเราก็ทำเรื่องขอคืนไว้ตามที่กฎหมายกำหนดอันต่อมาค่ะกรณีการขอคืนอากรเหตุเพราะได้ชำระไว้เกินกว่าที่เสียจริงเคสที่อาจารย์เล่าให้ฟังต้องทำเรื่องขอคืนภายในหนึ่งปีหนูรู้อยู่แล้วหนูชำระเกินเขาบอกว่าโดยปกติสามัญสำนึกถ้าชำระเกินเราต้องรู้ว่าเราต้องรีบทำเรื่องขอคืนเพราะฉะนั้นเราต้องรีบค่ะภายในหนึ่งปีกรณีที่ส่งไปและส่งกลับเป็น re-export ต้องทำเรื่องขอคืนภายในหกเดือนส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอ re-export มีสองแบบ re-export เช่นอาจารย์ส่งสูตรตัวนี้ไปให้ลูกค้าที่ต่างประเทศแล้วบังเอิญอาจารย์ตัดแขนข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวแล้วถ้าบังเอิญมันเป็นเทคนิคเฉพาะที่ลูกค้าทำไม่ได้ต้องส่งกลับมาพอต้องส่งกลับมาปุ๊บอาจารย์ไม่ได้ทำ re-export ไว้ จะไปขออนุมัติได้เสร็จแล้วอาจารย์ก็ส่งซ่อมไปให้ลูกค้าแค่นั้นเองหรือในกรณีที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศที่อาจารย์เจอจะเป็นเครื่องมือแพทย์ เครื่องมือแพทย์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ผลิตที่บ้านเรา นำเข้าอย่างมียี่ห้อหนึ่งเดี๋ยวนะอาจารย์จำชื่อไม่ได้ ผู้ผลิต อยู่ที่ อเมริกา โรงซ่อมอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เคยมีเคสหนึ่งที่เราถามเขาว่าจะให้เราส่งไปซ่อมที่ไหน เขาให้ที่อยู่มาทั้งหมดลูกค้าให้ที่อยู่มาปุ๊บส่งไปซ่อมที่เนเธอร์แลนด์ อาจารย์ก็ให้แผนกทำนู่นนี่นั่นปุ๊บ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 ส่งไปให้ที่เนเธอร์แลนด์ทั้งเครื่อง ผลปรากฏว่าพอไปถึงเนเธอร์แลนด์ยังไม่ได้เคลียร์ ลูกค้าเมลกลับมา เฮ้ยส่งไปผิด ต้องส่งไปที่อเมริกาค่ะ สวิตช์ข้าม โชคดีที่มันยังอยู่ในอารักขาของกรมศุลกากร มันยังไม่ได้เคลียร์ของเข้าเนเธอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นก็แค่จอง flight ใหม่แล้วก็ส่งจากเนเธอร์แลนด์ไปที่อเมริกา ส่วนใหญ่เครื่องมือแพทย์จะเป็นอะไรที่ทำ re-export เยอะ เพราะว่าบางทีใช้งานแล้วมันเกิดเสีย อย่างตอนนั้นเคยทำเคสหนึ่งจะเป็น นึกถึงไมตู้อบไมโครเวฟจะสูงกว่านี้นิดนึงค่ะ จะสูงกว่าตัวนี้นิดนึง มันเป็นถาดอุ่นอาหารน่ะ เราก็เลยงงว่าทำไมโรงพยาบาลกรุงเทพถาดอุ่นอาหารซ่อมไม่ได้วะที่เมืองไทย ต้องส่งไปซ่อมที่เยอรมัน เขาบอกว่ามันมีชิ้นส่วนมีโน่นนี่นั่นอะไรอยู่ที่นั่น เครื่องอุ่นอาหารเครื่องละหกแสนจะบอกไม่แปลกใจทำไมค่าใช้บริการเขาแพงมากของโรงพยาบาลกรุงเทพ และยกปกติไม่ได้ค่ะ ต้องใช้โฟล์คลิฟต์ต้องใช้อุปกรณ์ไม่สามารถใช้มือคนยกได้เราเลยบอกว่ามันผิดปกติ เขาบอกไม่ได้สั่นสะเทือนไม่ได้ คือข้อจำกัดเขาเยอะมาก ถ้าเราเป็นผู้ให้บริการเราต้องคิดตังค์เขาเพิ่มด้วยนะ เพราะบางทีเราไม่รู้ อ่า ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าการขอคืนเงินเป็นเพราะลาภมิควรหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ทำเรื่องคืนเจ้าหน้าที่ไป ถ้าเขามีการร้องขอ ถ้าสมมติเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรโอนเงินให้เราเกิน เจ้าหน้าที่จะส่งจดหมายมาทันทีทันใดว่าช่วยโอนเงินคืน แต่ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอกรมศุลกากร เขาใช้ P audit audit ที่แปลว่าการตรวจสอบอะค่ะ เขาเรียกว่า อีกคำหนึ่งที่เขาใช้เขาเรียกว่า post audit หมายถึงว่าอาจารย์นำเข้าหรืออาจารย์ส่งออกไปแล้ว แล้วเขาเจอ ถ้าอาจารย์นำเข้ามาอาจารย์เสียภาษี เขาบอกว่าเราเสียภาษีไม่ไม่ครบ เขาก็จะเรียกให้เราเสียภาษีเพิ่ม เคยเจอนำเข้ามาเสียภาษีไปสี่หมื่นกว่าบาท ผ่านไปหนึ่งปี จดหมายมาไปเสียภาษีเพิ่มอีกห้าหมื่นพร้อมกับเงินเพิ่ม เมื่อกี้เงินเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ลูก เราคิดดูว่าเป็นปีอ่ะ มันคิดเดือนละสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ เลยบอกว่า อันนี้แบบหารายได้พิเศษหรือเปล่าคะ แต่เราต้องจ่ายให้กรมนะ มันมีใบเสร็จเรียบร้อย พวกนี้ค่ะเป็น re-export ที่เมื่อกี้อาจารย์บอก ถ้าเรานำเข้ามาแล้ว มันเป็นในเรื่องของการที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ เราต้องส่งกลับ เราก็ต้องส่งกลับตามที่เขากำหนด ทำเรื่องของอนุมัติค่ะ พวกนี้นะคะ re-export คราวนี้เขาบอกว่าของใดที่พิสูจน์เป็นที่พอใจ อธิบดีต้องเป็นคนพอใจนะคะ ถึงอนุมัติ ถ้าจะส่งกลับไปต้องใช้ในเรื่องของตัวข้อกำหนดที่เราทำ แต่เขาคืนเงินให้เราแค่เก้าในสิบ เรานำเข้ามา เราเสียภาษีไป หนึ่งพัน เราจะได้คืนแค่ เก้าร้อย บาท และการส่งกลับแบบ re-export เช่นนำวัตถุดิบเข้ามาที่เคยเจอ Johnson and Johnson เขาเป็นผู้ผลิตผ้าอนามัย ยี่ห้อหนึ่งโมเดส งงมากเลยว่าทำไมต้องซื้อไอใช้ตัว wrap รู้จักตัว wrap ไหมคะตัวห่อเขาอะค่ะ ไอแผ่นห่อผ้าอนามัยอะมาจากไต้หวัน ก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้ในเมืองไทย เขาบอกว่าเครื่องจักรเรากับเขาอะมันคนละคนละแบบกันต้องใช้จากไต้หวัน และไอตัวห่อมันอะฉลากมันนั้นบอกว่า manufacturing in Thailand แล้วมันเข้าเครื่องจักรไม่ได้มัน feed ไม่ได้ต้องส่งกลับ ถามว่าถ้าคุณเป็นกรมศุลกากรคุณจะให้อาจารย์ส่งออกไหมลูก แล้วขอคืนเงินชดเชย เป็น re-export เขาไม่ให้ เพราะเขาบอกว่าป้ายมันติดชัดเจนว่าผลิตที่เมืองไทยจบเลย เพราะส่วนใหญ่ที่เคยเจอสินค้าหลาย ๆ ยี่ห้อ ชอบให้โชว์ประเทศที่เป็นผู้ขายแต่ไม่ใช่ผู้ผลิตที่เคยเจอ แต่นานๆจะเจอเคสพวกนี้ค่ะ ต่อมาค่ะของส่งกลับ ของส่งกลับพวกนี้จะเป็นในส่วนของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่ว่าเขาบอกว่ามาเพื่อวัตถุประสงค์ในการส่งของนั้นกลับไปต้องไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ส่วนใหญ่เวลาที่คุณนำเข้ามา เขาจะใช้วิธีนี่ค่ะลูกถ่ายรูปถ่าย serial number ไว้ เช่น ตัวอย่างอันเนี้ยมันมี serial number มันมี ไอ พี อะไรของมันอยู่ มันก็จะมีข้อกำหนดพวกนี้บอกไว้อยู่ อาจารย์ขออนุญาตไม่เบรกได้ไหมคะ ได้ไหมลูกเพราะใกล้คลาสนี้จบกี่โมง ตอนนี้นาฬิกาอาจารย์ สิบเอ็ดโมงสิบนาที พอเนื้อหามันเยอะปุ๊บอาจารย์จะแตะได้ไม่ทั้งหมด เนื้อหาเยอะปะคะ เยอะมากและยากไหม ยาก เกินครึ่งหลัก อันนี้อาจารย์เชื่อ ยกเว้นว่าคุณจะต้องไปเรียนเป็นผู้ชำนาญการอันเนี้ย คุณต้องสนใจต้องอ่านแน่ๆ เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตพอพูดถึงของส่งออกของส่งกลับ อาจารย์ไปแตะในเรื่องของคลังทัณฑ์บนก่อน มีคลังสองอย่างคลังทัณฑ์บนกับซีโซน คลังทัณฑ์บนมีข้อกำหนดอยู่แบบนี้ค่ะ ทั้งสองอย่างต้องขออนุมัติจากกรมศุลกากรนำเข้ามาเพื่อเก็บแสดงและขายหรือผลิตผสมประกอบบรรจุ เมื่อกี้มาตรา ยี่สิบเก้า มีแค่ผลิตผสมประกอบบรรจุ แต่พอคลังทัณฑ์บน เขียนเพิ่มเติมได้ไหมคะ เก็บแสดงขายเพิ่มมา เพราะฉะนั้นตัวมาตัวคลังสินค้าทัณฑ์บน มันก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ พวกนี้ มีมาตราแปดเก็บของสำหรับแสดงและขาย และก็โรงงานอุตสาหกรรม หลายๆโรงก็จะเป็นโรงผู้ผลิตเนี่ยค่ะ การจัดตั้งตรงนี้นะคะ อธิบดีกรมศุลกากรจะต้องเป็นผู้อนุมัติให้มีการจัดตั้งค่าธรรมเนียมค่ะ มาตราแปดและมาตราแปดทวิ สามหมื่น บาทต่อปี แต่ถ้าเป็นมาตราแปดทวิสองเสียแค่ หนึ่งหมื่น บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง หลักการค่ะ นำเข้ามา บรรจุขนถ่ายกระจาย นำเข้ามาบรรจุแบ่งขนถ่ายกระจาย ตรงนี้ค่ะไฮไลท์เก็บได้สองปีขยายได้หนึ่งปี คลังสินค้าทัณฑ์บนส่วนใหญ่จะเล็กกว่า free zone หรือเขตปลอดอากร คลังสินค้าทัณฑ์บนของง่ายกว่าค่ะ แต่ว่ามันไม่ครอบคลุมเท่ากับ free zone ต่อมาค่ะ เรามาดูคุณสมบัติ เป็นนิติบุคคล เป็นบริษัทมหาชน เป็นรัฐวิสาหกิจ หรือเป็นส่วนราชการก็ได้ ทุนจดทะเบียนแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑล ยี่สิบ ล้าน แต่ถ้าที่อื่นที่เป็นเขตต่างจังหวัด แค่ สิบ ล้าน เนื้อที่ค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดจะต้องมีไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร อาคารต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร ใช้เงินค้ำประกัน หนึ่ง ล้านบาท อันนี้จะเป็นของคลังทัณฑ์บน คลังทัณฑ์บนมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกโรงผลิตหรืออะไรพวกนี้ แล้วก็มีอู่ซ่อมสร้างเรือ สิทธิประโยชน์ค่ะ ยกเว้นอากรขาเข้า ถ้าเรานำเข้ามาบริโภคในประเทศ เราจะต้องเสียภาษีทั้งหมดหรือขอทยอยชำระก็ได้ค่ะ โอนสิทธิ์ได้ไหม ได้ค่ะ คลังทัณฑ์บนโอนสิทธิ์ไป บี โอ ไอ ได้ไหม ได้ คลังทัณฑ์บนโอนสิทธิ์ไปฟรีโซนได้ไหม ได้ ทำได้หมดเลย สามารถขนย้ายหรือโอนของไปยังคลังสินค้าทัณฑ์บนอื่น หรือเขตปลอดอากร หรือเขตนิคมอุตสาหกรรม อี พี แซด ก็ได้ สามารถใช้สิทธิ์พรบส่งเสริม บี โอ ไอ ก็ได้ หรือเอกสิทธิ์ทางการทูต หรืออะไรที่มันเพิ่มเติมในอนาคตก็ทำได้ อัตราภาษีค่ะ ถ้านำเข้ามาแล้วเป็นศูนย์ คลังทัณฑ์บนกับฟรีโซนข้อดีของมันก็คือหนูนำอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ เขาจะปิดตาไว้ข้างหนึ่ง จนกว่าหนูจะนำมาใช้ในประเทศ ถ้าหนูนำเข้ามาแล้วส่งออกไปต่างประเทศ เขาไม่สนใจเลย แต่ถ้าหนูผลิตแล้วบังเอิญมีส่วนหนึ่งขายในประเทศ เช่น ถ้าอาจารย์ผลิตรีโมทอันนี้ หนึ่งร้อย อัน เก้าสิบ อันอาจารย์ส่งไปขายต่างประเทศจบค่ะ อาจารย์ไม่ได้เสียอะไรเลย แต่ถ้า สิบ อัน อาจารย์เอามาขายในเมืองไทย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์ต้องโดนประเมินภาษีและเสียภาษี เสียเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหรือขอผ่อนชำระก็ได้ คิดตามนะคะ อี อี ซี ที่อาลีบาบาหรือแจ็คหม่ากำลังจะมาทำเร็วๆนี้ ถ้าเราเอาของเข้ามาปกติเอามาขายในเมืองไทยเราเสียภาษีทุกๆวัน แต่อาลีบาบาเขาอนุญาตให้เสียภาษีได้ทุกๆ สิบสี่ เดือน
เออแต่มันใช้ทำไม
เอ้ยขอโทษทุกๆ สิบสี่ วัน
เนี่ยรู้ว่าอันนี้มัน
สิบสาม วัน
อันเนี้ยกระแส
ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เรากำลังเอื้อประโยชน์ให้เขาส่วนหนึ่งในเรื่องของชะลอการจ่ายเงิน เพราะอย่าลืมว่า แพลตฟอร์มที่ Alibaba Lazada มองไว้คือเป็น e-commerce ใช่ไม่ใช่ เนี่ยค่ะ พวกนี้มันมีเรื่องสิทธิประโยชน์ที่เขาเอามาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับเขา ตัวนี้ใช้การค้ำประกันก็ได้ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีสรรพสามิตหรืออีกอันหนึ่งภาษีเพื่อมหาดไทย ถ้าบังเอิญสินค้าเสื่อมสภาพหรือว่ามีของเสีย ต้องขออนุมัติทำลายค่ะ ถ้ารีโมทอันเนี้ยเสียใช้ไม่ได้ อาจารย์ทิ้งเลยได้ไหมเผาทิ้งเลยได้ป่ะ ไม่ได้ค่ะ อาจารย์ต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องแจ้งกรมศุลกากร ต้องแจ้งสรรพสามิตถ้าเกี่ยวข้องนะคะ ต้องแจ้งสรรพากร ว่าอันเนี้ยมันใช้ไม่ได้ เขาจะต้องอนุมัติเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนว่าให้ทำลาย หรือบางทีพรมที่อาจารย์เคยทำอยู่ มันถึงเวลาลดราคา ถ้าลดราคาและราคามันถูกลงอาจารย์นำเข้าเส้นด้ายขนแกะ อาจารย์ต้องแจ้งค่ะ ขออนุมัติเขาก่อนว่าเราจะลดราคาช่วงกลางปีกับปลายปีคุณอนุมัติไหม ถ้าเขาไม่อนุมัติขายไม่ได้ค่ะ หรือเอาไปแจกก็ไม่ได้ค่ะ น้ำท่วม น้ำท่วมที่ผ่านมาปีห้าสี่ สินค้าเราเน่าเสียขายไม่ได้ เราก็ต้องทำเรื่องขออนุมัติเช่นเดียวกัน ต่อมาค่ะ ข้อดีของมันก็คือลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ลดต้นทุนสินค้าที่จะนำเข้า ทำให้มีโอกาสหาลูกค้าก่อน แล้วค่อยทำไมคะ ไปขาย เพราะว่าอะไรเอ่ย เราไม่ได้เสียภาษีเลย หนูสั่งของมาปุ๊บ หนูขายได้ ถึงได้ เขาเรียกว่าอะไร เราสามารถขายได้แล้วเราได้ต้นทุนต่อหน่วยที่มันต่ำลง ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าหากขายสินค้าไปยังต่างประเทศก็ไม่ต้องมีค่าภาษี โดยเฉพาะใครที่ชอบนำของเข้ามากระจุกกระจิกแล้วผลิตผสมประกอบต่อเติมมาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วส่งออก พวกนี้ได้เปรียบ เอามาเข้าในคลังทัณฑ์บนได้ ทำให้ตรงนี้ค่ะที่เขาบอกหาลูกค้าได้นานขึ้น สามารถเก็บของได้นานขึ้น เพราะมันเก็บได้ถึงสองปี ขายสินค้าให้ผู้มีสิทธิ์ยกเว้นก็เสมือนเป็นการส่งออก ถ้าอาจารย์อยู่คลังทัณฑ์บน อาจารย์ขายให้คนที่ได้สิทธิ์ ที โอ ไอ ก็ถือว่าเราส่งออก หรือ คลังทัณฑ์บนทั่วไปของอาจารย์ไปขายให้คลังอื่นๆที่ได้รับสิทธิประโยชน์ก็เปรียบเสมือนเราส่งออกเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นคลังทัณฑ์บนประเภทโรงผลิต โรงผลิตก็นำวัตถุดิบเข้ามาผลิตผสมประกอบบรรจุค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ส่งออกตามสภาพเดิมหรือสภาพอื่นก็ได้ ถ้าขายในประเทศคอยเสีย โรงผลิตที่อาจารย์เจอจะเป็นของบริษัทฟิลิปเก่าอะค่ะ ที่อยู่ตรงแยก แยกหลักสี่ตรงข้ามไอทีอะค่ะ เอ็น เอ็กซ์ พี ถ้าอาจารย์จำชื่อไม่ผิด เขาจะเป็นคลังทัณฑ์บนประเภทโรงผลิต ต่อมาค่ะ พวกนี้จะต้องส่งออกแล้วก็มีในเรื่องของยื่นสูตรการผลิตเช่นเดียวกัน อันนี้เรามาดูต่อค่ะ สิทธิประโยชน์เมื่อกี้บอกแล้ว ยกเว้นอากรขาเข้าขาออกนำเข้ามาหากไม่ส่งออกตามที่เขากำหนดเขาก็บอกว่าเกินสองปีหนูต้องเสียเงินเพราะฉะนั้นมันช่วยชะลอในเรื่องของการจ่ายเงินเราตั้งสองปีเขาบอกว่าสินค้าและสินค้าที่เราผลิตและส่งออกถ้าชำรุดให้นำกลับมาซ่อมและส่งออกภายในหนึ่งปีส่งออกชั่วคราวได้ไหมได้ค่ะไปอยู่ในร้านค้าปลอดอากรก็ได้ไปอยู่ในคลังสินค้าทั่วไปก็ได้ทำได้หมดเลยหรือแม้กระทั่งว่าผลิตและนำเข้าไปในเขตปลอดอากรหรือเขตอุตสาหกรรมก็ทำได้เพราะฉะนั้นข้อดีของมันมองแบบนี้ค่ะลูก